เดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่นจะมาเสริมคลังท่าสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อและการเผาไขมันให้กับทุกคนครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาในคลิปนี้ครับผมสำหรับใครก็ตามครับที่พยายามสะสมท่าออกกำลังกายที่ใช้ดัมเบลเพียงแค่ข้างเดียวอยู่นะครับดูคลิปนี้ให้ดีเลยครับผมเนื่องจากว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตท่าทางในการฝึกเพื่อที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถทั้งสร้างกล้ามเนื้อและเผาไขมันได้แบบเยอะมากๆเลยทีเดียวผ่านการฝึกเพียงแค่ท่านี้ท่าเดียวครับผมท่านั้นมีชื่อว่าท่า single arm squat and clean to press นั่นเองครับชื่อยาวแต่ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นการฝึกแบบ functional training ที่หลายๆคนครับผมนะครับไม่เคยฝึกมาก่อนหรือว่าเคยฝึกในคลาสเพียงอย่างเดียวครับแต่ไม่เคยมาฝึกในบ้านเนาะนะครับผมซึ่งคุณจำเป็นจะต้องใช้ตัวของดัมเบลเพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้นพอนะครับวิธีการฝึกครับผมคือเราจะทำการนะครับกางแขนออกเพื่อสร้าง balance หรือว่าคุณจะเท้าเอวก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมเราจะทำการ squat ลงไปใช่ไหมครับ squat ลงไปจนสุดแล้วใช่ไหมครับขึ้นมาระเบิดตัวของดัมเบลขึ้นมาฟึบ อยู่ที่เหนือหัวไหล่ของเราเสร็จแล้ว press ขึ้นไปตึมนะครับ ลงไปใหม่ฟึบนะครับขึ้น 2ลงฟึบ3ลงฟึบ press 4ฟึบ5หรือคุณไม่ถนัดนะครับผมมือเท้าเอวได้ จำนวนครั้งที่ใช้ครับผมข้างละ10ถึง15ครั้งนะครับเสร็จแล้วให้คุณเปลี่ยนฝั่งนะครับอาจจะกางแขนหรือมือเท้าเอวก็ได้นะลุกขึ้นมา press จะเป็นการฝึกขาแกนกลางลำตัวและหัวไหล่นะครับผมรวมทั้งบ่าด้วยนะครับไปพร้อมๆกันครับ อีกทีหนึ่ง นะครับ อย่างที่บอกครับจำนวนครั้งที่ใช้อยู่ที่10ถึง12หรือ12ถึง15ครั้งต่อข้างนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับผมเสร็จแล้วพักสั้นๆ60ถึง90วินาทีครับแล้วก็กลับมาทำใหม่เป็นจำนวน3ถึง5เซตครับก็จะเป็นหนึ่งในท่าที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถฝึกเพื่อสร้างกล้ามเนื้อขานะครับผมแกนกลางลำตัวหัวไหล่และบ่าของคุณเนี่ยได้ที่บ้านครับโดยใช้ตัวของดัมเบลเนี่ยเพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้นครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้น คุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ